สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 บริหารโดยการนำของนายพัฒศาสตร์มาสกุล ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 นายทวีสอนคำเสน นายจิมจงทองคำวัน นางกฤติยาโพเสนา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 และผู้อำนวยการกลุ่ม กระจายการบริหารจัดการเพื่อให้บรรลุวิสัยทัศน์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่ว่า ภายในปีพุทธศักราช 2567 ยึดหลักธรรมาภิบาล มุ่งมั่นสู่คุณภาพมาตรฐาน บริการประทับใจใช้นวัตกรรมน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่ความหลากล้วนวัฒนธรรม และตอบสนองนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 4 ด้าน ได้แก่ 1. ด้านความปลอดภัย 2. ด้านโอกาส 3. ด้านคุณภาพ 4. ด้านประสิทธิภาพ จุดเน้นในการปฏิบัติงานประกอบด้วย 23 หลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ 9 พระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 และนโยบายของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาได้แก่ 4D 4 ใหม่ และนโยบาย 90-10 ที่ส่งผลต่อโรงเรียนในหลายด้าน เช่น ONET NT RT ITA KRS และการอ่านออกเขียนได้ ในปัจจุบันมีโรงเรียนในสังกัดจำนวน 198 โรงเรียน นักเรียนจำนวน 32,817 คน ผู้บริหาร ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 2,879 คน กลุ่มภารกิจในสำนักงาน 9 กลุ่ม 1 หน่วย มีบุคลากรจำนวน 87 คน งานที่โดดเด่นของกลุ่มภารกิจต่างๆ ในสำนักงาน กลุ่มอำนวยการกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์รักสิ่งแวดล้อม ประจำปี 2564 ตามยุทธศาสตร์ชาติด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และกิจกรรมจิตอาสา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 ร่วมมือร่วมใจในการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม จะช่วยลดปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคม ช่วยกันพัฒนาคุณภาพชีวิตเพื่อเป็นหลักในการดำเนินชีวิต ช่วยแก้ปัญหาและสร้างสรรค์ให้เกิดประโยชน์สุขแก่สังคม กลุ่มนโยบายและแผน ผลงานที่เป็น Best Practice ของกลุ่มนโยบายและแผน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 คือ โครงการตามแผนบูรณาการด้านการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ ตามนโยบายการบริหารจัดการโรงเรียนคุณภาพของชุมชน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 กลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกล เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ดำเนินการจัดหาวัสดุ การซ่อมบำรุง อุปกรณ์ DLTV กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียนขนาดเล็ก จัดประชุมเชิงปฏิบัติการ การซ่อมบำรุง พัฒนาการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV กลุ่มบริหารการเงินและสินทรัพย์ ดำเนินงานเกี่ยวกับการบริหารการเงิน งานบัญชี งานพัสดุ และบริหารสินทรัพย์ ให้คำปรึกษาสถานศึกษา เกี่ยวกับการดำเนินงาน และปฏิบัติงานร่วมกับหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องอย่างมีประสิทธิภาพ กลุ่มบริหารงานบุคคล ผู้รับบริการมีความพึงพอใจต่อการให้บริการที่ถูกต้องและรวดเร็ว ไม่เสียเวลาการปฏิบัติราชการของผู้มาติดต่อ กลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา พัฒนาความรู้และจริยธรรมข้าราชการครูบรรจุใหม่ ให้เป็นข้าราชการที่มีวินัย คุณธรรม จรรยาบรรณวิชาชีพ ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีจิตวิญญาณความเป็นครู มีจิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ และมีจรรยาบรรณของวิชาชีพ กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา ดำเนินการตามโครงการสร้างสรรค์ปันประสบการณ์การอ่าน สามารถเป็นแบบอย่างและได้เผยแพร่ผลงานวีดิทัศน์ของนักเรียน ในรายการพุธเช้าข่าวสพท มีข้อมูลสารสนเทศคุณภาพการศึกษา ในการประกอบการตัดสินใจ มีศูนย์เฉพาะกิจการจัดการศึกษาในสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา กิจกรรมส่งเสริมสุขภาพและภาวะโภชนาการของนักเรียน ทำให้โรงเรียนได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบอาหารกลางวัน ระดับประเทศติดต่อกันทุกปี ส่งเสริมการจัดกิจกรรมสหกรณ์โรงเรียน ทำให้โรงเรียนในสังกัดได้รับรางวัล โรงเรียนต้นแบบสหกรณ์โรงเรียนดีเด่น จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับรางวัลผู้สนับสนุนการดำเนินโครงการจัดสรรเงินอุดหนุน นักเรียนยากจนพิเศษ แบบหน่วยสนับสนุนดีเด่น หน่วยตรวจสอบภายใน ตรวจสอบวิเคราะห์และประเมินผลการปฏิบัติงานต่างๆของหน่วยงาน ให้คำแนะนำในการปรับปรุงแก้ไขระบบปฏิบัติงาน กลุ่มกฎหมายและคดี ส่งเสริมสนับสนุนการรักษาวินัยของข้าราชการ และดำเนินงานด้านกฎหมายของหน่วยงาน ผลการดำเนินงานที่เป็นที่ประจักษ์ได้แก่ โล่รางวัลการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดระดับดีเด่น จากผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้รับผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสระดับ A 4 ปีซ้อนจากปปช.รางวัลจัดทำรายงานการเข้าชมพุธเช้า ข่าวสพท.ของปีงบประมาณ 2561 รางวัลบริหารจัดการข้อมูลสารสนเทศ การอ่าน การเขียน ปีการศึกษา 2560 รางวัลผลการติดตามตัวชี้วัดแผนปฏิบัติราชการของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีงบประมาณ 2562 อยู่ในระดับดีมาก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 มุ่งมั่นพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งเพื่อมุ่งหวังพัฒนาคุณภาพของเด็กไทยต่อไป